สวัสดีค่ะ ปุ้ย Time to Go ค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่เศร้าหน่อยนะคะ เพราะเป็นคลิปที่ปุ้ยได้รับประสบการณ์โดยตรงจากการสูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับมา เมื่อถึงเวลาเราทุกคนจะต้องลาจากโลกนี้ไป คำนี้เป็นคำที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว และอาจเตรียมใจมาบ้างแล้วว่าต้องเจอเข้าสักวัน แต่พอถึงเวลาจริง มันทำใจได้ยากมากจริงๆค่ะ แต่เชื่อว่าทุกคนจะผ่านไปได้ ไม่ช้าก็เร็ว มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ปุ้ยจะมาพูดถึงพิธีเกี่ยวกับการลอยอังคารค่ะ ลอยอังคารคือพิธีกรรมที่ลูกหลานและญาติมิตรของผู้วายชนม์มาร่วมส่งดวงวิญญาณ โดยทำพิธีโปรยอัฐิลงในทะเล ปากน้ำ หรือแม่น้ำขนาดใหญ่ เชื่อกันว่าเป็นการส่งดวงวิญญาณให้กลับสู่ธรรมชาติ เดินทางสู่ภพภูมิที่ดีและสงบร่มเย็น เหมือนดังสายน้ำ และยังทำให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ปล่อยวาง และหมดห่วงต่อผู้ที่ได้ล่วงลับไป พิธีลอยอังคารเชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณ พิธีที่ใกล้เคียงกับพิธีลอยอังคารในปัจจุบันที่สุด คือพิธีของชาวฮินดูประเทศอินเดีย ซึ่งชาวฮินดูจะเผาศพบนเชิงตะกอนริมแม่น้ำคงคา หลังจากนั้นจะลอยเถ้ากระดูกไปกับแม่น้ำ เชื่อกันว่าแม่น้ำคงคาจะช่วยชำระล้างบาปของผู้ที่เสียชีวิต คำว่าอังคารมาจากคำบาลีสันสกฤตที่อ่านว่าอังคาระ แปลว่าถ่าน จึงถูกนำมาใช้เรียกเถ้ากระดูกจากการเผาศพ พิธีลอยอังคารได้ผูกเข้ากับคติทางพระพุทธศาสนา ในเรื่องการปล่อยวาง และตระหนักรู้ถึงความเป็นจริงของสังขาร ว่าเถ้ากระดูกก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และความเชื่อที่ว่าร่างกายของเราสร้างมาจากธาตุทั้งสี่ คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ เมื่อร่างกายแตกดับสลาย ธาตุทั้งสี่ก็จะกลับสู่สภาพเดิม เหมือนผงเถ้ากระดูกที่จะกลับคืนสู่ธรรมชาติ โดยมีสายน้ำเป็นตัวนำพาไปค่ะ สำหรับใครที่กำลังเจอเหตุการณ์เดียวกันนี้ ปุ้ยขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ช้าก็เร็ว เราจะผ่านมันไปได้ ถึงตอนนี้ปุ้ยก็จะยังมีร้องไห้ทุกวันเพราะคิดถึงพ่อ แต่ปุ้ยยังมีความเชื่อว่า คนที่เรารักไม่ได้จากเราไปไหน แค่เขาย้ายมาอยู่ในใจเรา ให้เราได้คิดถึงเขาบ้างในบางเวลาเท่านั้นเอง ขอให้เข้มแข็งและผ่านมันไปให้ได้ค่ะ